ชมรมพัฒนาการไทยอาเซียน ร่วมกับสมาคมธุรกิจอาเซียน และสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ได้จัดงานมอบรางวัล AEC Top CEO Award 2021 โดยมีผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าวมากมาย และหนึ่งในผู้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ก็คือ อาจารย์อ๊อฟ ดร.ธนะโรจน์ ฐิติจริยวัฒน์ จาก The Icon Group เจ้าของวลี ล้มกี่ครั้งไม่สำคัญเท่าลุกครั้งเดียวได้ก็พอ
สวัสดีครับ ผมดรธนะโรจน์ ฐิติจริยวัฒน์นะครับ หรืออาจารย์อ๊อฟไอทีเปิดนะครับ ก็รู้สึกนะครับภูมิใจมากๆครับกับรางวัลนี้ครับ Top CEO Award นะครับ AEC Award นั่นเองตัวผมเองนะฮะก็เป็นโค้ชนะครับในการสอนการตลาดนะครับ ตัวผมเองนะฮะเป็นโค้ชสอนการตลาดออนไลน์ครับ ก็สอนนักเรียนนะครับมาทั้งหมด 170 รุ่นครับ รุ่นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 1,000 คน ก็สอนไปทั้งหมดครับ 150,000 คนเรียบร้อยแล้วครับ
เทคนิคหรือวิธีการสอนของอาจารย์อะไรทำให้มันแตกต่างจากโค้ชทั่วไป
ต้องบอกเลยนะครับว่ากลยุทธ์เคล็ดลับนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับปัจจุบันเนี่ยฮะโดนผลกระทบของสถานการณ์โควิดณปัจจุบันเลยนะครับบางคนเนี่ยถูกปิดกิจการนะครับถูกเลิกจ้างแล้วก็ถูกว่างงานเลยนะฮะต้องบอกเลยครับว่าออนไลน์เนี่ยครับไม่ได้เป็นทางเลือกครับออนไลน์เป็นทางรอด กลยุทธ์เคล็ดลับนะครับของการทำธุรกิจออนไลน์นะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับเขาบอกว่าคนเก่งนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองครับคนฉลาดเนี่ยนะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น คนฉลาดกว่านะครับจะเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จครับถ้าวันนี้ครับเราอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ครับก็ต้องหากูรูครับที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นครับมาสอนเราครับวันนี้ตัวผมเองฮะก็เป็นตัวแทนนะฮะที่สามารถนะครับมาสอนและถ่ายทอดในการทำตลาดออนไลน์ครับยินดีครับระยะเวลาในการเรียนนะครับผมก็นำประสบการณ์นะครับที่ผมสะสมมานะฮะตัวผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนชอบ IT นะครับมาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์เด็กนะครับช่างซ่อมคอมพิวเตอร์แล้วก็เปิดธุรกิจที่ตัวเองชอบครับก็คือร้านเน็ตร้านคอมนั่นเองนะครับเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับธุรกิจนี้นะครับเกิดเจ๊งเลยนะฮะก็นำประสบการณ์นะครับกับธุรกิจออนไลน์เนี่ยจนประสบความสำเร็จเนี่ยทำในระยะเวลาเพียง 3 ปีครับสร้างยอดขายกับธุรกิจออนไลน์เนี่ยได้ประมาณ 100 ล้านครับก็เลยเอาประสบการณ์เลยครับใน 3 ปีเต็มนะฮะมาย่นย่อนะครับเหลือเพียง 3 วันครับ3 วิชา วิชาที่1นะฮะที่คนอยากรู้เลยก็คือการทำเพจให้ปังแล้วดังบนโลกออนไลน์ทำยังไง 30 คำครับที่แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้อะไรบ้างนะครับกลยุทธ์ครับการต่อรองปิดการขายภายใน 5 นาทีทำยังไง และเทคนิคนะครับวิธีการครับค้นหากลุ่มเป้าหมายครับที่ซ่อนอยู่สุดท้ายนะฮะที่คนส่วนใหญ่อยากได้เลยก็คือวิชาทำมาหากินครับเวลาเราจะขายอะไรเนี่ยเราควรขายอะไรบ้างนะฮะเช่น สินค้าอะไรที่เราควรขายสินค้าที่ควรขายนะปัจจุบันนะฮะก็เป็นสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยผอมกว่าใครแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมครับนะฮะในเป็นเวลา 3 วันครับ3 วิชานะครับแต่สำหรับนะครับเพื่อนๆที่เห็นสื่อนี้นะครับให้อีก 3 วันครับเป็นการสอน TikTok Marketing แล้วก็ YouTube Marketing แล้วก็ Line Marketing ครับเป็น 6 วัน 6 วิชาไปเลยครับ